คุ่าอียเป็นปีน่ปีวเอรอถามมาตดปี้วยังคือเก่าคือเก่าอยู่ไเราไม่อนี่ สูตุบตายแล้วชีวิตมาพังเลแกข้างเลยปีนั่นปีนี้เดีวปีนั่นปีนี้เดียวโอ่ทาทะดไปีกบ่มียังเถือชีวิตมาพังมาจะได้มี